ไป เดี๋ยวรอสักคนหนึ่งก่อนนะ เฮ้ยให้คนเต็มดีไหมวะ ให้รอก่อนดีกว่านะ พวกมันยังไม่รู้ตัวนะ โหหัวหน้ามันเป็นฆาตกร ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งแล้ว อ้า หกโมงครึ่งเลย มาแล้วนะ โชโกเลซาดาชู เฮ้ยผมจีบไอ้นี่ได้ปะ เอ้ยอย่าบ้าสาวดิเรา อือหือสาวเต็มนะสาวเต็ม อันนั้นไอ้คนนี้มันเป็นสาวกับคนนี้ส่วนสีชมพู ขาวกับชมพูคือผมนะ เป็นแฟนกันนะ แล้วเราไม่อยากฆ่าเมียตัวเองดิไม่เป็นไรนะฆ่าคนอื่นแต่ไม่ฆ่าเมียตัวเองแล้วกันนะ สงสารเมียนะ เวลาฆ่าคนรักนะ แต่ยกเว้นเมียผมนะ ผมก็ไม่อยากจะทรมดทรยศเมียผมนะ จริงนะ เราขอโทษนะเรื่องแฟนเธอน่ะ ไปตามที่รักไป ทำเหมือนเราดูกล่องนะ เราปิดไฟดีกว่านะ ขอโทษนะที่รัก ไหนหาคู่จีบเลยนะมึงอ่ะมึงหาคู่จีบมา เริ่มแล้วเดี๋ยวแฟนผมเปลี่ยนสีแล้วผมจำแฟนผมไม่ได้แล้ว อีกแล้ววะ อีกแล้ว โอ้ยแฟนกูออกว่ะ ไปนะกินข้าวก่อนนะ กินข้าวเสร็จแล้วนะ